ราคากลางไม่มีอยู่จริงนะอย่าไปคาดหวังเพียงแต่ว่าไอ้พวกเรานี่แหละไอ้พวกคนที่จ้างงานกันแล้วอะไรแล้วเนี่ยกลับมาบอกกันได้ว่าจ้างช่วงนี้จ้างกันอยู่เท่าไหร่มันเหมือนราคาที่ดินเลยเพื่อนๆเขาไม่ใช้คำว่าราคากลางนะคะที่ดินเขาใช้คำว่าราคาตลาดเวลาไปสืบอะสืบดูว่าที่ดินแปลงเนี่ยแพงไม่แพงอะให้คุณดูกันว่าไอ้ช่วงเนี้ยที่ดินแปลงล่าสุดแถวๆเนี้ยสเปคคล้ายๆเราอะเขาซื้อขายกันอยู่ที่เท่าไหร่ราคาจริงนั่นแหละคือราคาตลาดช่วงนี้
เป็นไกด์ ครับ อืม อืม ครับ
นะคะมันไม่มีหรอกราคากลางราคาใดๆไม่มีคำว่าราคากลางไม่มีจริงนะคะยกเว้นงานรัฐที่เขาตั้งราคากลางมาณตอนนั้นวันนั้นทำโปรเจกต์ประมาณนั้นเนาะ
ครับ
ส่วนคนทั่วไปสำหรับเรานะคะสเปคบ้านไม่มีราคากลางนะไม่มีใครเสียเวลาทำราคากลางให้เรานะคะเพราะมันเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากดังนั้นคุณจะต้องเกาะติดสถานการณ์นะคะจะทำอะไรเกาะติดเรื่องนั้นๆแล้วจะมีเพื่อนๆในแวดวงนะคะหรือคนที่เขา
ครับ มาแชร์ใช่
ประกอบอาชีพอยู่ในแวดวงมาช่วยแชร์นะคะดังนั้นการจะทำบ้านอ่ะถือเป็นโปรเจกต์ใหญ่คุณก็ต้องมาเกาะติดสถานการณ์แบบเกาะขอบอ่ะ
เพราะ เดี๋ยวนี้ดีนะครับคือว่าก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้ออะไรหรือทำอะไรเนี่ยมันจะมีกลุ่มที่เขาแชร์ความรู้พูดคุยกันเรื่องนั้นนะครับคือดีมากนะครับเดี๋ยวนี้ความรู้เนี่ยหากันง่ายมากจริง